ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย3และพารวย4นะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยให้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาป้าวันก็ไม่ได้มาลงให้เนาะก็เหมือนอย่างน้องๆอยากจะดู หลายๆแนวทางก็สามารถไปดูช่องป้าทองพารวยและป้าวันพารวย2ได้นะคะ ซึ่ง ชุดที่1ที่2ป้าวันได้เอาไปลงไว้ช่องนู้นแล้วเนาะ น้องๆเป็นยังไงกันมั่งคะ เราไม่เจอกันเป็นเดือนนะ <laughs> คิดถึงป้าวันบ้างไหม ค่ะก่อนจะไปดู ตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปค่ะ ก็น้องๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าตัวเลขทุก ตัวเนี่ยที่ป้าวันมาวางให้คือสูตรทำได้แบบไหนป้าวันคัดตัวเลขเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็จะเอามาลงให้แบบนั้นนะคะเลขจะมาหรือไม่มาเลขเข้าหรือว่าเลขหลุดก็อย่าด่ากันนะคะเพราะว่าป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมาหรือว่ามันจะไม่มาหรือมันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดป้าวันก็ไม่รู้ค่ะนะคะ น้องๆเข้าใจเนาะ เอาค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็ขายของค่ะ เอาค่ะน้องๆคนไหนที่มีความสนใจ อยากจะฝึกทำสูตรหรือว่าอยากจะซื้อเองไม่โดยที่ว่าไม่ต้องรอคนอื่นหรือไม่ต้องรอให้ป้าวันมาลงแนวทางให้ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะสูตรป้าวันอันนี้ก็จะเป็นสูตรไทยบนซึ่งเป็นสูตรอมตะนะคะใช้ได้จนถึงชาติหน้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรไทยล่างค่ะไทยล่างก็อมตะเช่นกันนะคะ ใช้ได้จนถึงนู่นน่ะชั่วลูกชั่วหลานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรโคตรลับค่ะสูตรโคตรลับนี้ป้าวันจะเน้นไทยกับนอยนะคะซึ่งไทยกับนอยเนี่ย โค้ดป้าวันที่มี4ตัวเนี่ยคือเขาจะมาด้วยกันบ่อยมากค่ะนะคะซึ่งบางครั้งบางงวดเนี่ยน้องๆก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยใช้โค้ดป้าวันนั่นแหละวินเอาเนาะ เหมือนอย่างกับนอยก็เหมือนกันนะถ้าน้องๆจะให้มันง่ายขึ้นน้องๆสายวิ่งสายจ็อกกิ้งสายรูดเครดิตอะไรอย่างเงี้ยชัวร์เลยสบายเลยนะได้หนึ่งตัวก็ไปรูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดก็ได้เงินใช้แล้วเนาะ สนใจก็ทักมาค่ะสูตรโคตรลับนี้ป้าวันเน้นนอยกับไทยนะคะของรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะสูตรลาวพัฒนาถ้าถามป้าวันบอกว่า สูตรนี้ใหม่ไหม สำหรับที่ว่าป้าวันเอามาลงเล่มแล้วก็ขายเนี่ยอาจจะใหม่นะคะแต่ว่าเป็นสูตรที่ป้าวันเนี่ยใช้มันเนิ่นนานเป็นสูตรที่ป้าวันใช้ส่วนตัวค่ะซึ่งก็เข้าทุกงวดนะคะสูตรลาวพัฒนานะคะทั้งหมดก็จะมีอยู่4แผ่น1แผ่นคือสูตรตัวจริง สูตรตัวเด่น อีก1แผ่นก็จะเป็นสูตรสำรองอีก1แผ่นก็จะเป็นตัวจับค่ะตัวจับของเขานะคะซึ่งก็หลักสิบหลักหน่วยอะไรประมาณนี้เนาะและอีก1แผ่นก็จะเป็นวิธีการทำที่ป้าวันได้บรรยายได้บอกไว้ทั้งหมดค่ะนะคะน้องๆสนใจก็ทักมาเนาะเดี๋ยวป้าวันค่อยเอาผลงานทำจากสูตรเนี่ยมาลงให้เนาะซึ่งปีนี้เนาะป้าวันก็ได้ทำขึ้นมา2สูตรซึ่งก็อาจจะไม่ทำอีกแล้วอะค่ะนะคะเพราะว่าป้าวันได้ครบแล้วค่ะมีทั้งสูตรลาวแล้วก็ ครบแล้วอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรโคตรเจ๋งเหมือนกันซึ่งป้าวันก็ตั้งมาทั้งหมด2สูตรนะคะสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยไปได้ทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนอยหุ้นลาว ทุกแนวทางอะ ไม่ว่าจะเป็นลาว ทีวีลาว SD ลาวพัฒนาฮานอยพัฒนาคือไปได้หมดค่ะจะเข้าทุกงวดค่ะนะคะถ้าน้องๆยิ่งสายวิ่งเนี่ยสุดยอดเลยค่ะนะคะก็ ลาวก็เข้าค่ะบางงวดก็เข้าแต่ส่วนมากอ่ะจะเข้าค่ะเข้าเนาะถ้าลาวก็ลาวพัฒนานะคะซึ่งเป็นสูตรที่ว่าเจ๋งมากซึ่งป้าวันเองเนี่ยเหมือนน้องๆที่เคยสั่งสูตรป้าวันไปแล้วเนาะป้าวันก็แนะนำเนาะก็ให้เน้นค่ะน้องๆก็สังเกตดูนะคะที่ป้าวันเน้นให้น้องๆในกลุ่มซึ่งสูตร2สูตรเนี่ยทั้งลาวทั้งสูตรโคตรลับป้าวันก็จะเอาไปลงในกลุ่มรวมนะคะกลุ่มรวมต่างประเทศให้น้องๆเขาค่ะ ป้าวันก็จะเน้นห้างเสง นอยพิเศษนะคะนอยกาชาดแล้วก็นอยพัฒนาถ้าเป็นหุ้นก็ ดาวโจนส์ค่ะดาวโจนส์ VIP นะคะห้างเสงก็ห้างเสง VIP จีนก็จีน VIP นะคะป้าวันจะเน้นอยู่แค่นี้เนาะซึ่ง 3-4 แนวทางเนี่ยคือ มันคงที่อะค่ะซึ่งมันเป็นแนวทางที่คงที่เนาะคือมาทุกวันคือเราได้ทุกวันนะคะก็ไม่ต้องซื้อเลขสเปะสปะเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขที่เราทำออกมาได้แล้วเนี่ยคือไปได้ทุกแนวทางค่ะแต่ป้าวันเน้นให้ไงไม่ต้องไปเยอะ คือเราเอาเงินนะเนาะ แนวทางไหนชอบไม่ชอบก็ช่างแต่ขอให้ได้เงินนั่นนะนะ1สูตรก็ 1,200 บาทจัดส่งฟรี ทุกรายการค่ะป้าวันว่าจะเอาพริกไข่มาขายด้วยนี่ลืมไม่ได้เอามาอีกละเนาะ น้องๆคนไหนที่สนใจก็ทักมานะคะเหมือนน้องๆที่อยู่ต่างประเทศก็เช่นกัน ถ้าน้องๆสั่งจองมาเดี๋ยวป้าวันก็จะถ่ายลงทางไลน์ค่ะถ่ายส่งทางไลน์ให้นะคะเพราะว่าก็มีน้องๆจากต่างประเทศเยอะมากค่ะก็สั่งซื้อเข้ามาเนาะป้าวันก็ถ่ายส่งทางไลน์ให้ค่ะนะคะซึ่งน้องๆอยู่ทางโน้นก็ค่อยเอาไปปริ้นเอาถ้าไม่ปริ้นก็ค่อยขยายแล้วก็ค่อยๆเขียนออกมาเหมือนที่ป้าวันทำให้ก็ได้เนาะคือเราไม่ต้องไปเสียเงินค่าปริ้นอีกก็ได้แต่ถ้าน้องๆขี้เกียจ ก็เอาไปปริ้นเอานะคะถ้าอยู่ต่างประเทศนะป้าวันถ่ายส่งให้แป๊บเดียวค่ะเนาะ เอาค่ะถ้าน้องๆอยู่ในไทยนี่ป้าวันก็จะส่งให้แบบนี้ค่ะหรือว่าน้องๆสะดวก ให้ป้าวันส่งทางไลน์ป้าวันก็ส่งให้ได้คือมันจะเร็วกว่ากันเยอะนะคะเอาค่ะไม่ว่าน้องๆสนใจสูตรไหนเนาะทุกสูตรของป้าวันเนี่ย 1,200 บาทจัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ เอามาค่ะ เหมือนน้องๆรัฐบาลไทยป้าวันก็เปิดรับแล้วนะคะรัฐบาลไทย ซองไทยเลค่ะซองไทยเลซึ่งก็จะเป็น เลขวิ่งนะคะเลขวิ่ง ส่วน2ตัว3ตัวซึ่งป้าวันก็ทำสูตรขึ้นมาก็เอาแถมลงไป ในกลุ่มเนาะแล้วก็เอามาจับ2ตัว3ตัวให้น้องๆด้วยเนาะแต่ซองไทยเลเนี่ยเขาจะเน้นแต่เลขวิ่งค่ะนะคะก็น้องๆสนใจคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาค่ะ1งวด300บาทค่ะ กลุ่มรวมก็เช่นกันนะคะกลุ่มรวมก็เช่นกันซึ่งก็จะเอา สูตรลาวแล้วก็สูตรโคตรเจ๋งเนี่ยลงให้ด้วยนะคะในกลุ่มลาวในกลุ่มรวมค่ะรวมของต่างประเทศนะคะกลุ่มรวมของต่างประเทศค่ะ 1 เดือน200 บาทค่ะ1 เดือน200 บาทเหมือนอย่างกับเราอยากจะมีเงินใช้จ่ายรายวันเนี่ยใช้จ่ายทุกวันทุกวันเนาะเราไม่ต้องลำบากนั้นวัน500-600ถ้าเราแค่เอาค่าใช้จ่ายเนาะก็เข้ากลุ่มค่ะนะคะคือน้องๆอยู่ในกลุ่มป้าวันเนี่ยได้กันทุกวันค่ะตัวป้าวันเองก็ได้ทุกวันค่ะน้องๆก็ไปถ้าเราคิดจะเอาเงินเนี่ยเราก็ไปแค่ไม่กี่แนวทางอะค่ะนะคะ 2-3 แนวทางเราได้แล้วก็หยุดพรุ่งนี้เราเอาใหม่เพราะว่า น้องๆอยู่ในกลุ่มเนี่ยแบบไหนเนี่ยตัวเลขลงให้ทุกวันค่ะนะคะก็แนวทางป้าวันก็จะมีให้อยู่ประมาณที่23ถึง22ถึง23แนวทางนะคะก็อยู่ที่ตัวน้องๆจะเลือกเอาแบบไหนมันอย่างน้องๆที่เข้ากลุ่มมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามาเก่าหรือมาใหม่นะคะจุดไหนที่ว่าการที่ว่าเราจะไปช็อปตัวเลขน่ะถ้าไม่เข้าใจจุดตรงไหนอะไรยังไงก็ให้ทักมาถามป้าวันนะคะป้าวันแนะนำให้ค่ะนะคะ เอาค่ะอันนี้ก็ ID Line ค่ะ ID Line ส่วนตัวป้าวันนะคะก็ WANC7777 นะคะ <coughs> วันนี้ป้าวันก็จะมาลง รัฐบาล2ตัวบน3ตัวบนให้นะคะ ก็ไม่ได้มาลงให้นานเนาะเดี๋ยวให้ป้าวันว่างสักนิดให้รัฐบาลไอ้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าวันค่อยเอาสูตรโคตรเจ๋งมั่งเอาลาวมั่งมาสลับสับเปลี่ยนกันนานๆลงให้น้องๆให้ดูผลงานน่ะเนาะว่าผลงานของป้าวันเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ แต่ป้าวันก็การันตีได้ที่การันตีเพราะว่าน้องๆที่เขาซื้อไปเนี่ยคือ เขาคอมเมนต์มาการันตีกับป้าวันเองอ่ะนะ2ตัว บน12 67รัฐบาล เดี๋ยวป้าวันจะทำเป็น2สูตรเลยนะ2สูตร2สูตร2สูตรให้เนาะเพราะว่าป้าวันจะลงให้แค่2คลิปคือบนและก็ล่างเนาะบนและก็ล่างนะคะ เอาค่ะน้องๆค่ะ ซึ่งตัวเลขนี่นะคะ คือป้าวันเนี่ยคัดแล้ว เพราะว่าอีกอย่างก็เป็นสูตรที่ป้าวันเอาลงในกลุ่มรัฐบาลซองไทยเลให้น้องๆเขาด้วยเนาะซึ่งตัวเลขเนี่ยคือป้าวันได้คัดและจับชนกันเทียบอะไรเรียบร้อยแล้ว คือจะเป็นตัวเลขตัวเด่นนะที่ป้าวันเอามาแบ่งปันให้หน้าช่องอะเนาะถ้าว่าป้าวันจะตัดออกเนี่ยเกิดป้าวัน ไปตัดตัวที่ว่ามันออกเนี่ยก็น้องๆเสียเงินอีกเนาะเพราะว่ามันก็แค่9ชุดมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะ มันเป็นตัวเลขที่ป้าวันคัดหมดแล้วไงจับชนกันหมดแล้วว่าตัวไหนเนี่ยที่ว่าโอกาสมาไม่มาอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น3ตัว3ตัวเดี๋ยวป้าวันค่อยเอาไปให้ชุดที่2ดีกว่าเนาะ บน เวลาป้าวันถ้าป้าวันทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลาป้าวันลงคลิปนะป้าวันไม่ค่อยจะงงไง บนหนึ่ง นะคะเดี๋ยวน้องๆค่อยแคปเดี๋ยวป้าวันทำอีกสูตรหนึ่งก่อน คือไม่ต้องไอ้นี้ไง ป้าวันขี้เกียจลงให้หลายๆคลิปเนาะ เดี๋ยวเนาะน้องๆมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแต่เดี๋ยวป้าวันจะเอาให้แคปนะ อันนี้ให้ป้าวันทำให้เสร็จก่อน น้องคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่มก็ทักมานะคะ เหมือนอย่างกับเราเนี่ย โอ้นะ ทำงานก็ไม่พอไม่ได้เก็บอะไรประมาณเนี้ยเหมือนอย่างกับเราเข้ากลุ่มหาตัวเลขแนวทางเนี่ยซึ่งถ้าน้องๆเข้าในกลุ่มป้าวันมาเนี่ยเดี๋ยวป้าวันก็จะแนะนำให้ค่ะว่า น้องๆต้องไปแนวทางไหนอะไรยังไงที่มันจะได้เงินเนาะป้าวันแนะนำให้ก็ไปสัก 2-3 แนวทางนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะคะ ซึ่งก็ถ้าเราทำงานกินเงินเดือนเราเก็บค่ะแต่เงินที่ว่าเราไปช็อปตัวเลขเนี่ยเราก็เอามาไว้ใช้จ่ายประจำวันนะค่าน้ำมันรถบ้างค่ากับข้าวบ้างค่าขนมบ้างอะไรประมาณเนี้ยวันหนึ่ง500-600เนี่ยมันได้อยู่แล้ว ถ้าน้องๆไปน้อยอ่ะนะเหมือนอย่างป้าวันไปตัวละ100ค่ะนะคะซึ่งป้าวันเองก็ได้ทุกวันค่ะเหมือนเมื่อวานนี้ป้าวันได้2หักทุนแล้ว 22,000 ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ห้างเสง VIP เด้ง2เด้งเนาะ2เด้งสูตรโคตรเจ๋งนะคะช่วงเช้าอ่ะได้2เด้งช่วงบ่ายได้เด้งหนึ่งแล้วก็ ไปฮานอยพัฒนา นอยพิเศษไปนอยพิเศษก็ได้มาเด้งหนึ่งทั้งหมดก็4เด้งเนาะ4เด้งซึ่งป้าวันก็ไปร้อยหนึ่งหมดนะก็หักต้นทุนอะไรเสร็จเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลืออยู่ที่ 2,200 ค่ะ เอ้ย 22,000ไม่ใช่ 2,200 22,000 ค่ะป้าวันก็ได้ทุกวันค่ะนะคะ ก็พอค่ากับข้าวเนาะให้เด็กๆมั่งให้ลูกให้หลานมั่งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดป้าวันนะ เดี๋ยวป้าวันก็จะเอา3ตัวเนี่ยคือป้าวันไม่ให้เยอะนะคะเพราะว่า3ตัวนี่มันถูกยากเนาะ2ตัวนี่ก็โอเคแล้วเนาะซึ่งเลข2ชุดเนี่ย มันเข้าค่ะมันเข้าหมดแหละเข้าทุกชุดนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขคัดเนาะ ป้าวันก็จะไม่คัดออกให้แล้วนะคะถ้าคัดออกเดี๋ยวป้าวันไปคัดตัวที่ว่าเลขมันมาเนี่ยก็น้องๆก็เสียโอกาสอีกเนาะ ป้าวันจะให้แค่4ชุดพอแล้วนะคะ ป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมาได้ไหมเพราะว่า สำหรับป้าวันนะถ้าซื้อเลขเนี่ย3ตัวเนี่ยถ้าป้าวันไม่ชอบจริงๆป้าวันจะไม่ซื้อค่ะเพราะว่ามันถูกยากอะเนาะมันถูกยากค่ะ ป้าวันจะไปเลขตัวเดียว2ตัวอะไรประมาณนี้อะเนาะคือมันได้เงินง่ายนะเหมือนอย่างกับเลขตัวเดียวเนี่ยเราได้มาแล้วเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปหาคู่หาอะไรถ้ามันได้ แบบคนขี้เกียจนะขี้เกียจสุดๆอะที่ว่าจะไปหาตัวเลขคือเราได้มาตัวเรามั่นใจแล้วมาน่ะก็คือเราก็รูดเครดิตเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนาะ ไม่ยากมันก็ค่าเท่ากันเอาไปซื้อ2ตัวหรือ3ตัวค่าเท่ากันแล้วก็วิ่งซะแค่นั้นเอง ยากหรอก3ตัวบน น้องๆชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะซึ่งป้าวันเองก็ไม่ได้ให้เยอะอะไรเนาะ นี่ถ้าจับมาชนกันก็ไม่มีตัวชนนะคะ เนี่ยมันไม่มีเลขชนน่ะน้องๆค่ะ ป้าวันก็ไม่รู้จะตัดตัวไหนให้เนาะ เดี๋ยวป้าวันทำแป๊บเดียวเดี๋ยวป้าวันให้แคปค่ะ ที่ป้าวันจับให้2-3ตัวเนี่ยก็เป็นเลขที่ว่าโอกาสมาสูงอะนะคะก็จับให้เนาะแต่ป้าวันก็บอกก่อน3ตัวเนี่ยมันถูกยากนะถ้าสำหรับป้าวันไม่ค่อยซื้อค่ะ ป้าวันจะเอาแต่2ตัว แล้วก็เลขตัวเดียวอะไรประมาณนี้มันได้เงินง่ายกว่ากันเนาะแล้วมัน ได้เงินเนี่ยคือมันชัวร์กว่ากันอะ เหมือนน้องๆที่ยังเล่นเลขไม่เป็นเล่นเลขไม่เก่งเนี่ยจะเอา3ตัวจะเอาเน้นๆ <coughs> ถูกยากค่ะ ก็คือโดนกินอย่างเดียวอ่ะนะ การจะเอาตัวเลขเนี่ยเราก็ต้องพลิกแพลงหลายๆอย่างเนาะเราถึงจะถูกเพราะว่าเลขหน้าช่องเนี่ยมัน เอาค่ะแคปค่ะน้องๆค่ะ1บน 1บนเช่นกัน นะคะน้องๆขาแคปค่ะ เดี๋ยวน้องๆแคปเสร็จแล้วเนี่ยป้าวันเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าวันจะไปทำ2ตัวล่างให้อีก2ชุดค่ะ นะคะเผื่อน้องๆจะได้มีตัวเลือกเนาะเผื่อน้องๆมีตัวเลือกชอบตัวไหนก็จัดไปชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะ เอาค่ะ แคปเนาะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้แหละนะ ค่ะยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าวันด้วยนะคะ อ้าวไอชิป แล้วทีนี้คลิปมันจะไปยังไง